สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณเคยรู้จักกับกาแฟขี้ชะมดมาแล้วมันเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดในโลกตอนนี้นะฮะหายากหาเย็นเหลือเกิน
จ้า
แล้วก็ถ้าจะหาทานทีนึงต้องรอชะมดมันขี้ออกมา
อ่า
แล้วเอาไปล้างแล้วก็ไปบดคั่วเสร็จออกมาวิธีการกินก็แปลกแตกต่างจากกาแฟทั่วไป แต่วันนี้คุณรู้ไหมว่ากาแฟขี้ชะมดจากไร่กาแฟขี้ชะมด BlueGold Coffee และนาราสุกี้เนี่ย เดี๋ยวนี้เขามี minizoo เลียบทางด่วน9ฟิตเราด้วย
ตอนแรกคุณพูดเนี่ยนะกูยังไม่เชื่อเลยว่ามันจะมี
ก็ใช่ไง
นี่ติดเลียบด่วนเรากลับไปกลับมาที่ออฟฟิศเราตกอยู่ตลอดเวลาแล้วมีสัตว์อยู่ด้วย
นี่เลียบด่วน สวัสดีเฟรม
สวัสดี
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 ครับสวัสดี
ฮะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเฟรมเจ้าของนะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็มาเที่ยว minizoo ของเขา และเดี๋ยวจะมาคุยกันว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่นี่นะ
ครับ
เราพูดถึงว่าเดี๋ยวมันจะมีการ rotate เพราะว่ามีอยู่ที่อื่นด้วย
ที่ไร่ ที่นครพนม
ที่นครพนมก็ยังมีอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
สถานที่ตั้งจริงๆแล้วคือ
รามอินทราเรียบด่วนครับเส้น CDC เลยฮะ
เลียบด่วน CDC เลยฮะ
ครับถัดไปนิดเดียวก็ถึง CDC แล้วใช่ครับ
ครับผม
คือถ้าเกิดว่ามาจากรามอินทราใช่ไหม
ครับ
ก็ถึงก่อน CDC
ถึงก่อนติดกับปั๊มเอสโซเลยครับ
เรา
แล้วนี่เขามีชื่อว่าอะไร
ตัวนี้ชื่อแมรี่ครับ
แมรี่เป็น
เป็นลิง
อ๋อ
white face capuchin เป็น
White Face Capuchin เขารู้จักเห็นไหม
คาปูชิน ครับ
ชื่นชอบเพราะว่าเป็นแจ็คสเปโร่หรือชอบเพราะอะไรตัวนี้
ใช่ ชอบเพราะดูหนังแล้วก็เห็นว่าโอ้ในหนังนี้มันฉลาดดูมีแสนรู้จังแล้วก็เลยไปหาข้อมูลว่านิสัยจริงๆเป็นยังไงพอไปดูพวกที่ต่างประเทศเลี้ยงก็ เขาฉลาดมากก็เลยชอบใช่ครับเลยต้องแบบอยากเลี้ยงอะอยากหามา
ฉลาดมาก นี่เขายัง baby อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ4 เดือนครับ
คุณจะได้เห็นแมรี่เฉพาะตอนที่เฟรมเขาอยู่ที่นี่ เพราะนี่เขาอยู่กับตัวตลอดเวลานะฮะ
ครับ
ครับ
ที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะมีสัตว์ต่างๆให้คุณได้เห็นเยอะแยะมากมายผมไปก่อน
ร้อน ทำไม
ลา
หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า
มิ
bye bye
bye bye นะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำหรับให้ใครมาให้อาหารได้เด็กๆมา
เด็กๆ นะฮะนี่เป็นพันธุ์อะไรฮะ
ลา
เป็นลาแคะ
ลาแคะ
ใช่ครับ
นิสัยเขาเป็นไงเนี่ยนิสัยเขาอ้อนๆ
นิสัยก็คล้ายๆม้าครับเพราะว่าอยู่ตระกูลใกล้เคียงกันแต่เสียงจะไม่เหมือนกันใช่เสียงจะแหลมกว่าร้องเหมือนเครื่องสูบน้ำพังอะไรแบบนี้
ครับ เครื่องสูบน้ำพังยังไงวะนี่
มันจะ ใช่ มันจะ อย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
นะอันนี้มีลาไอ้แวะให้อาหารถ่ายรูปได้
ครับ
ยังไม่หมดครับข้างในยังมีอีกนี่
เยอะแยะ
ตรงนี้อะไร
ตรงนี้เป็นห้องสัตว์ minizoo เล็กครับเหมือน
เฮ้ย
ไป
คือเยี่ยมชมได้ก่อนแล้วค่อยไปดูพวกสัตว์ใหญ่ด้านหลังอะไรแบบนี้เซิร์ฟเซิร์ฟประมาณนั้น
สัตว์ใหญ่อยู่ด้านหลังเราเซิร์ฟเขานี่ออเดิร์
ครับ ครับ
ฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราไปจบที่นั่งกินกาแฟ
ครับ ครับ
นี่มาดู นี่คือลิงอะไร
อันนี้ Red Tail Monkey ครับ
Red Tail Monkey
หางแดงลิงหางแดงครับ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันพูดกับ
ลิงหางแดง
นี่คุณดูดิหางแดง
ผมอะ
มันหนี
มากเลย
ไม่ใช่
เนี่ย
อันนี้เชือก อันนี้
นี่ Red Tail Monkey
ครับ
ซึ่ง โดดเด่นมากแล้วสวยมากคุณดูหน้าสิเหมือนมีใครช่างแต่งหน้ามาลงไฮไลท์ไว้หน้าสวย
ใช่ใช่ ใช่ผมตั้งชื่อว่าบูอาย
Blue Eye
ดูขอบตาได้
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย
แล้วเขามาถึงปุ๊บเขากำลังมองหน้า
เขาเลือกอ่ะ ผมบอกเลย
สงสัยอยากกลับบ้านด้วย
อยากกลับบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับราคาไม่แพงหรอกครับ
ราคาเท่าไหร่ฮะจริงๆแล้ว
<laughs> คนกันเองครับ
คนกันเองเท่าไหร่
คนกันเองก็ไม่แพงครับจอดรถไว้นี่ก็ได้
ไม่แพง
จอดรถไว้นี่
จอดรถไว้นี่ก็ได้
หยอก
แสดงว่าน่าจะมีหลักนะฮะ
แสดงว่า
หยอกเล่นครับ
คนนี้เป็นคนที่คอยดูแลตรงนี้ในโซนนี้มีอะไรบ้างตรงนี้มันเป็นเกือบแอฟริกาเกือบทั้งหมดตัวเนี้ยไอ้ Red Tail Monkey แอฟริกาป่ะ แอฟริกาแล้วก็ข้างหลังนั่นก็ใช่แอฟริกาเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับเป็นเด็กฟ็อกจิ้งจอกทะเลทราย
นี่อะไรฮะนี่อะไร อ๋อนี่เขาเกรงกลัวตัวนี้
จิ้งจอกทะเลทราย คุณสังเกตไหมเนี่ยสมมติคุณถ่ายรูปอะแล้วลงอินสตาแกรมอะ เป็นไงอะ แล้วรูปมันจะน่ารักไหม
นี่มาคือถ้าใครมาที่นี่ก็คือ
เห็นไหม
เล่นได้แบบนี้เลยครับ
เล่นได้แบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
กำลังเล่นไวเลสหัวไวเลสอยู่เสียงกึบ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 นี่ไง
เฮ้ยน่ารักน่ารักเล่นกับลูกค้า
มันกำลังลื้อว่าเหาเหอเฮ้ยสุดยอดชื่ออะไรเนี่ย
อาดัม
อาดัม
อืม
มีครอบครัวป่ะ
มี
ก็ถ้ามีครอบครัวก็แปลว่าอาดัม family ได้สิ
มันมาอีกแล้วนะครับ
ไปแล้วครับในที่สุดนะครับ Red Tail Monkey ก็ได้เจอกับลิงกัง
ว้ายโอ้ยเขาทำอะไรกันนะ
เขารัก
แกล้งน้องแกล้งน้องแกล้งน้อง
แกล้งน้องแกล้งน้องเขาเป็นพันธุ์เดียวกันจูบกันด้วยเหรอฮะเนี่ย
เล่นกัน เขารักนะเขารักน้องเขารักน้อง
โอ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เขาเลี้ยงด้วยกันอยู่เหรอเฟรม
ไม่ครับไม่ได้เลี้ยงด้วยกันครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอกันเหรอ
ใช่ครับใช่
เหรอ
แล้วเขาก็แบบดูดิเขาก็แบบ
เฮ้ยเฮ้ยดูแลกันนะน่ะ
เปิดเข้าฟรีป่ะเนี่ย
ฟรีครับ
เฮ้ย
ฟรี
เฮ้ยก็เนี่ยคุณแวะคุณคิดอะไรไม่ออกคุณก็จอดรถคุณพ่อคุณแม่ก็กินกาแฟคุณลูกก็เนี่ยเดี๋ยวอาดัมพาทัวร์เดินเล่นอยากได้รูปอะไรต่ออะไรก็เพลินเลย
เรียบด่วน นะครับอู้นี่ก็มี
อันนี้เป็นในคอม
Fennec fox
Fennec fox
น่ารัก
ไอ้พวกเนี้ยเวลาเราให้อาหารให้มันกินอะไร Fennec fox เนี่ย
ให้กินเป็นไก่ต้มครับอกไก่ต้ม
เป็นอกไก่ต้มเราไม่จำเป็นต้องมานั่งหาแมลงให้มันหาในธรรมชาติแบบสมัย
ใช่ครับ
น่ารักมากและอีกอันหนึ่งที่ผมอยากแนะนำผมอยากถามว่าเอ๊ะไอตัวเนี้ย
แต่ ครับ
นี่คือตัวผู้ไง
คาราเข้าอ๋ออันนู้น
ใช่เปิดอะไร เดี๋ยวเปิดออกมา
นี่
ออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชายนะฮะคุณผู้ชายก็จะอากาศเย็น
ครับ ครับ
นะตอนนี้ขออนุญาตติดไวเลสนิดนึงนะอาดัมนะเพื่อจะได้เผื่อจะบอกว่าเขากินอะไรอะไรยังไงแล้วก็จะได้แบบ
นี่คือ
อันนี้เกิดเลยนะเนี่ย
ครับ
นี่เกิดเข้าวงการบันเทิงเลยนะเวลาคนถามเฮ้ยเข้าวงการได้ไงบอกซิว่าใครเป็นคนพาเข้า
ครับ
พี่หอยครับพี่หอยครับ
ไอ้นี่
ไม่น่าเชื่อนะฮะผมยืนอยู่ตรงนี้ผม
สุดยอดนะ
เฮ้ยแต่ ขอโทษนะฮะน้องสัตว์ของที่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมรู้สึกนะว่าจะต้องมีแบบอยู่ในกรงเท่านั้นหรืออยู่ในตู้เท่านั้น
เปล่าครับเราจะปล่อยให้ออกมาเดินเล่นทุกวันสลับตัวกันออกมาโชว์อยู่แล้ว
ไม่เลย
แต่มันโตมากับคุณอยู่แล้วถูก
เข้ามาดูแบบเปิด
ใช่ครับผมเลี้ยงอยู่ในบ้านเลยตัวนี้
ป่ะล่ะ อ๋อนี่เลี้ยงอยู่ในบ้านเหรอเฟรม
ใช่แล้วก็พอเปิดร้านแล้วก็เอามาโชว์ให้ลูกค้าดู
อุ้ย
อ่านี่
เขาไม่ทำอะไรผมนะ
ครับ
ไม่ทำ
เฮ้ย
เขาตัวนี้จะมี skill พิเศษ
skill พิเศษคือ
คือ แยกหนังแท้หนังเทียมได้ เนี่ยเวลากัดรองเท้าถ้าเป็นหนังเทียมก็จะไม่ยุ่งเลย
อ๋อหนังเทียม
แต่ถ้าเป็นหนังสัตว์หนังสัตว์แท้จะกัดรองเท้ากัดอะไรของลูกค้า
แต่ผมว่าเป็น minizoo ที่เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเขาจะปล่อยออกมาแล้วก็สามารถสัมผัสได้ใกล้ๆ
เพราะว่านี่คือเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเอาเป็นว่าของเล่นของเฟรมอ่ะเอามาแบ่งให้ทุกคนได้เล่นด้วย
ครับใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับความชอบผมก็คือสัตว์ทุกชนิดเนี่ยคนมาเล่นได้หมดเลยแล้วก็ธุรกิจของเรามาจากสัตว์ด้วยอย่างเสื้อผมตัวนี้ก็จะมีรูปของไทเกอร์
เออ
เราเอาให้ศิลปินวาดให้สัตว์ทุกอย่างที่เรามีก็จะเอามาวาดบนเสื้ออันนี้เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เราเหมือนกัน
อันนี้แบรนด์คุณเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
ชื่อว่าอะไร
บูโกครับ
บลูโกมีขายเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่แล้วก็เป็นเสื้อผ้าเกี่ยวกับพวกสัตว์อะไรแบบนี้ครับ
เฮ้ย ยืนดิหน่อยดูดิ เฮ้ยมีไซส์พี่ป่ะวะ
มีครับ
เฮ้ยขอบคุณมากนะอุตส่าห์ให้
โอ้ได้ครับ
คุณขอเขาหรือยัง
ก็นี่ไงขอบคุณไว้ก่อนเลยยังไงก็ได้นี่
อ๋อ โอเค เฮ้ยแต่สวย
ครับ
บลูโก
สวยสวยสวย
สวยดีแล้วก็ให้ศิลปินเป็นคนวาดให้แล้วก็
ใช่เอารูปสัตว์ต่างๆไปแล้วให้ศิลปิน create
ครับ
แจมเฮ้ยอยากเห็นสัตว์ใหญ่ขึ้นไหม
นี่คือโซน หลัง
ไปดิข้างในมีอีกอยากเห็นนะ
อ่าอ่า ไปครับไปครับเชิญนะ ขอโทษนะผมว่ามันน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็มาจากไร่ครับมาแคะโตเต็มที่แล้ว
อ๋อ โอ
นี่คือ้ม้าแคะซึ่งก็เอามาลากเกวียนแคะด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เขาเห็นแค่อะไร
คือเขาแรงเยอะมากทุกวันเขาจะต้องใช้แรง
อ๋อเหรอฮะ
พวกนี้ครับใช่ต้องการแบบเหมือนพลังงานอยากออกกำลังกายนี่ถ้าเราไม่เอามาให้แบบออกกำลังกายตีวงก่อนเนี่ยลากนี้พาขึ้นทางด่วนเลยนะครับ
อยากออกกำลังกายอ่ะ ลึกเลยเหรอ่ะ
ใช่ผมเคยลองอยู่แบบเกือบออกนอกร้านตอน
ต้องเตรียมค่าทางด่วนไว้ด้วย
เกือบออกนอกลานแล้วเขา
เพราะฉะนั้นต้องเอามาวิ่งทำให้ออกกำลังกายไปละ
ครับ
มารับลูกค้าได้โดยไม่ดื้อแล้วครับ
ไม่ดื้อน
อืมใช่ใช่
ด้วยมีอูฐครับ
ะ เฮ้ย
มาตามผมมาทางนี้
เฮ้ย เฮ้ย
อูฐนี่ผมจะมายืนตรงนี้เพื่อจะได้ผมจะได้อยู่ในร่มนี่
ได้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 
นี่คืออูฐที่ขนมาจากไร่คุณเหมือนกัน
ครับ
นี่มันเป็นอูฐของทางซาอุดิอาระเบียอะไรพวกนั้นใช่ไหมหรือว่าเป็นยังไง
อูฐมีสองประเภทครับ มีหนอกเดียวกับสองหนอก
ครับ
หนอกเดียวนี้จะทางพวกอินเดียอะไรพวกนี้จะอยู่ร้อนชื้นในไทยได้
อ่
ครับ
เหมือนแบบฝนตกอะไรนี้อยู่ได้แต่ถ้าอูฐสองหนอกมันต้องแบบแห้งแล้งเหมือนพวกอาหรับอะไรพวกนั้นนะครับจะอยู่ไทย
า ครับ
อ๋อ
ยากแต่อันนี้หนอกเดียวคือทนทุกสภาพอากาศใช่ครับ
นี
ปลักนี่ขึ้น่แล้วอ้าวยืนให้เราแล้วขอบคุณมากครับคุณ
เขายืน
เป็นอูฐที่น่ารัก
อืม เอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าอยู่เลียบด่วนเอาตรงๆยังคิดอยู่เสมอว่าไม่น่าอยู่เลียบด่วนได้อ่ะ
เฮ้ย
เอาเขาพักแล้ว
เจ๋งเจ๋ง อ้าวทางนู้นครับมีนกแก้วนะฮะ
ไป อุ้ย
ครับ
เป็นมาคอ
ยังมี
ครับ
แล้วก็มีฝูงอะไรอีกเยอะแยะเลยป้าป้า
ไปไป
วันนี้พาเขาออกมาตากแดดมาเจอเราใช่ไหมเฟรม
ครับ ใช่ครับใช่ครับปกติจะอยู่ด้านหน้า
นะฮะนี่ จะอยู่ด้านหน้าตรงเย็นๆใช่ไหม
ร้านด้านหน้าครับ ใช่ครับ
มีกี่ตัวเนี่ยมีกี่ตัวไอ้นกแก้วอันเนี้ย
ก็มี3-4ตัวสลับกันมาครับในบ้านก็มีอีก
ก็ใครอยากถ่ายรูปก็สามารถจับได้
ก็มาได้
ใช่ครับ
จับได้แล้วพวกนี้ล่ะฮะข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังนี่แหละฮะ
ข้างหลังนี่คุณไม่มีโซ่ไม่มีอะไรเลยปล่อยไว้อย่างนี้เลยเหรอ
เขา
ใช่ครับ
ปล่อยได้เลยเหรอ
ใช่ครับเขาอยู่กันเป็นฝูงฝูงอยู่ไหนเขาก็จะอยู่นั่นครับอยู่ตามกัน
อืม
แล้วเขาไม่บินไปไหนเหรอ
อืม อืม
ไม่ครับก็อยู่แถวนี้แหละครับ
ครับ
อยู่ปกติตามอาหารที่เรามีเขาก็จะกินอาหารอยู่นี่
อ๋อเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเอาอาหารมาเนี่ยจะขึ้นมือเลยนะ
ขึ้นมือเลยนะฮะ
ใช่ครับ
หอยเทใส่มือเลยมา นี่เขาเห็นแล้วปึ๊บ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 
เฮ้ยเขารู้เลยนะเขาร้องเลยนะ
นี่ ปึ๊บให้เห็นปึ๊บขึ้นมือเลย
เฮ้ยมาจริงเว้ย เขาสลับสับเปลี่ยนกันจริงๆเขารู้หน้าที่ของเขานะไอ้นี่กินเสร็จแล้วเดี๋ยวว่ากัน
ใช่ครับ
ถ้าคุณเอาลงไปช้อนคนอื่นนะเดี๋ยวเขาก็มา
เอ้ย เอ้ย
ใช่ครับ
ความสุขของคุณพ่อคุณแม่
ได้
ที่เด็กได้ใกล้ชิดกับสัตว์นะฮะ
พวกนี้เขาจะคุ้นกับเจ้าของมาก
แล้วก็ถ้ามีอาหารถ้ามีอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็จะมาเลย
ฉลาดมาก ใช่ครับ
ขึ้นมาก่อน
ไม่มีอาหารไม่ไป
ไม่มีอาหารไม่ไปพี่
ฉลาดไหมฉลาดไหมอันนี้คือนกแก้วอะไร
ขอบใจนะ
<laughs> Sun conure ครับ
sun conure ครับเอาเป็นว่าเผื่อใครชอบอยากได้นะฮะก็จะมาถ่ายกับ
ใช่ครับ
sun conure ลงอินสตาแกรมไปด้วยแล้วก็ มีคาปิบาร่าด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
คาปิบาร่า
อยู่กลางเมืองเลยนะฮะ
นี่ข้ามาดูนี่คาปิบาร่า และสิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรียกได้ว่าเป็นหนูยักษ์กันนะ
เขามา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคาปิบาร่า
หนูยักษ์อเมซอน
หนูยักษ์อเมซอ่นซึ่งเฟรมก็ชอบเลี้ยงพวกนี้
ใช ครับเพราะว่าผมเห็น
ครับ
ที่
นะครับว่า friendly ดีด้วยพวกนี้คือจะเป็นมิตรกับสัตว์ทุกชนิดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เอาพวกเต่ามาอยู่ด้วยกันได้
แล้ว
มีเต่ามาอยู่แล้วก็มีคาปิบาร่าอยู่
ครับ
อะไรที่เป็นเขาเรียกว่าตัวโปรดของลูกค้าที่มาเที่ยวที่นี่
ขวัญใจ
ขวัญใจเลยเหรอครับ
ส่วนใหญ่
ขวัญใจส่วนมากลูกค้าชอบแมว
ชอบแมว
แมวในห้อง
เดี๋ยวเราจะได้ดู
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูมีห้องแมวด้วยเผื่อใครที่แบบสายแมวนะเขาจะชอบทาสแมวเขาจะชอบมาก
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
นะแต่แมวที่เขาเลี้ยงว่าเชื่องๆเนี่ยเอาว่าไปอย่างหนึ่งแต่แมวลิงอ่ะอยู่ตู้
ครับ
ว้าย
ข้างๆ
นี่
นี่ฮะแมวลิงฮะ
หงายท้องไปแล้วนะฮะ
โอ้โห แมวลิง
แมวลิงคุณรู้จักแมวลิงป่ะนี่คือสัตว์นักล่าเหมือนกันนะ
ครับ
ฮะนี่คุณสั่งเข้ามาจากยุโรปเหรอ
ใช่ครับนำเข้ามาแล้วก็เราปรับอุณหภูมิให้อยู่อุณหภูมิแบบ
อืม
หนาวหนาวคนจะได้ฟูฟูอยู่ข้างใน
ครับ อืม
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบนะครับ
ครับ
อยากจะเลี้ยงแบบเฟรมก็มาปรึกษาเขาก่อนเพราะว่าสิ่งที่คุณต้องทำเลยคือ
ครับ
ต้องหนาวหนาว
ใช่ครับ
ต้อง
แล้วเขานอนมันแผ่มากเลย
เย็นสบายแต่นี่นักล่าเลยนะถ้าอยู่ยุโรปนี่กระตง
ใช่ครับ ครับ
ปล่อยไม่ได้อันนี้ปล่อยไม่ได้แน่นอนน่าจะหาย
กระต่าย อันนี้เขาก็ไปเล่นได้
ใช่ครับเข้าได้ครับเข้าได้จะเข้าไหม
เฮ้ย
เข้าได้แต่เราไม่เข้าเราเลอะ
เราเลอะเดี๋ยวเราช่วยโลก
เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวให้ดูแล้วกันเพราะตอนนี้
ครับครับ
ครับ
เขากำลังนอนอยู่กำลังนอน
แต่ถ้าลูกค้ามาก็คือเข้าไปได้เข้าได้นะฮะ
เข้าได้ครับเข้าได้ถ่ายรูปได้ปกติเลยครับ
คือคุณเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กป่ะเนี่ย
นะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
คอเอามาตั้งแต่ตอน3 เดือน
ไว้
นี่
คุณบิลลี่
มีนกเรีย
ครับ
คล้ายๆกับนกกระจอกเทศนะฮะ
ระวังจิก
เฮ้ยมันไม่ใช่นกกระจอกเทศเหรอ
มันคือนกกระจอกเทศแบบหนึ่งที่ตัวเล็กหน่อยนะใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นวงคล้ายๆกันครับเป็นวงย่อยลงมา
วงย่อยลงมานะฮะแต่ตาสวยมาก
เฮ้ยตาแป๊วมากเลยอ่ะ
สีขาวด้วย
ไม่ค่อยเห็นนะฮะ
ใช่อันนี้ตัวผู้นี่
อันนี้อะไรเนี่ย
แพะปิ
แพะแคะปิกมี่ครับ
มันเป็นปิกมี่นะ
กมี่
ครับ
คือหมายความว่าเล็กน่ารักเป็นแบบว่าโตเต็มที่แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ครับเท่านี้แหละ <laughs> ตัวนี้
ตัวแค่นี้
ไม่ค่อยเห็นแพะตัวเท่านี้นะ
เอาล่ะห้องแมว
ขวัญใจ
ที่สัญญาไว้ตามผมมาไปเราไปดูห้องแมวกันดีกว่าครับ
จ้ะ เชิญนะ
เข้าไป
ถอดรองเท้านะฮะ
ถอดรองเท้าก่อนนะครับแล้วก็ข้างหน้านี่เป็นคือแมวนะครับไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ผมเช็ดเท้า
ผมเช็ดเท้านะฮะ โอ้โห สวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณหมอที่คอยดูแลอยู่ที่นี่เหรอครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมตีวงให้
โอ้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง คุณหมอชื่ออะไรครับชื่อแมวอะฮะ
ชื่อแคท
ใช่ค่ะชื่อปั๊บค่ะ
ชื่อ
อ๋อ
ปั๊บ
ปั๊บปั๊บหมา
เหมือนปั๊บโปเตโต้
ปั๊บโอ้ยปั๊บโปเตโต้โอเค
ว้า เจอปั๊บโปเตเตี้ยหน่อยนะฮะ
โอ้โหยิงแบบนี้
นี่คือเขาเรียกขวัญใจเมื่อกี้คุณบอกแล้วว่านี่คือขวัญใจของคนที่เข้ามา
ครับ ใช่
ใช่
มันมีอะไรบ้างฮะคุณหมอครับ
ก็คือในห้องเนี้ยค่ะหลักๆเราก็จะเป็นแมวแมวเหมียวเป็นคาเฟ่แมวเลยเป็นน้องแมวสฟิงค์เป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะมีเปอร์เซียกับสกอตติชโฟลด์ปะปาย
ปะปาย
ใช่
คุณหมอต้องทำไมต้องถึงขนาดต้องแขวนไอ้ที่ฟังหัวใจด้วย
ก็ที่เนี่ยเราก็จะมีตรวจสุขภาพแมวทั่วไปมอนิเตอร์น้องทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่เพราะว่าน้องน้องจะมีเจอลูกค้าแล้วน้องก็อยู่กันหลายคนบางทีแบบเหมือนเราอยู่กับเพื่อนแล้วมันก็จะมีทะเลาะกันมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือต้องมาตรวจเขาทุกวันว่าแบบเอ๊ะวันนี้มีแผลไหมหรือว่าวันนี้แบบเออปอดหัวใจ
อ๋อ
สุขภาพ
สุขภาพเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ผมข
อุ้มได้เลยค่ะได้เลย
ออุ้ม ได้ไหม เข้ามาดูใกล้ๆนี่ฮะ คุณดูครับ
เหงา
แล้วนุ่มมาก ผิวนี่นุ่มมากแล้วก็เนี่ยดูดิ
หน้าตาเขานะ
เขา
ดูเกรงขาม
เป็นเหมือนในอียิปต์ป่ะ แบบนั้นป่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นแมวชนิดไหนอ่ะอันนี้เขาเรียก
มันมัน
ฟาโรห์
สฟิงค์ไม่ใช่เหรอ
ชื่อสฟิงค์ค่ะใช่
ใช่ใช่ใช่
สฟิงค์มันก็ต้องมาจากอียิปต์สิใช่ไหมในยุคนึงอ่ะ
จริง
เหมือนที่มีรูปวาดในผนังอียิปต์ใช่ไหมครับผมเคยเห็นใช่
เป็นแมวใช่แล้วดูดิเขากลัวผมนะเพราะอะไรครับเพราะเมื่อเช้าไปถ่ายหมาใหญ่มานี่กลิ่นหมาเต็มตัว
ครับ ทำไมฮะ
<laughs> เขาแบบไปไม่ได้นะเฮ้ย
จ้ะ
น่ารักที่สุดเลย
โหหน้ามา
คนนี้ขี้ออน
ฮะนี่
เอาล่ะ
ครับ
และมาที่นี่อะไรที่ขาดไม่ได้รู้ไหม
อะไรฮะ
กาแฟขี้ชะมด
ที่คุณบอกจะให้ผมรับประทาน
แล้วเฟรมเนี่ยเขาบอกแล้วเขาบอกว่าเขาจะให้เพราะว่ามันถ้วยหนึ่งเท่าไหร่นะ
500
ถ้วยหนึ่ง500ซึ่งเราพกกันมาคนละ250พอดี
เดี๋ยวก็200คุณกินคนละครึ่งนะเว้ย
คนละครึ่งนะอ่ะไปเราไปหาความรู้เรื่องกาแฟขี้ชะมดกันดีกว่าครับ
จ้ะ
เอาล่ะนี่คือเมนูแน่นอนเพราะผมเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วผมพูดอยู่คนเดียว
อร่อย
อันนี้กินเอากินเอาเลย
อร่อย อร่อยมาก
เอาเข้ามา แบบนี้ มันทำให้นึกถึงคุณยายที่เคยทำให้กินเลยอ่ะตอนนี้ผมจะขออันนี้ก่อน รถม้าอยู่ไหน ยังไง
ขึ้นด่วนไปเลย
เป็นยังไง
เราใช้มือในการควบคุมต่างๆแล้วเรามาดูกราฟที่ขึ้นตรงนี้ครับ
แล้ว
และนี่นะคือใส่เลย
อ่ะเรา
ถึงเวลาที่ต้องใส่แล้ว
ลองดูว่าทำยังไงกันบ้างเราถอยมานี่ปึ๊บใส่ข้างบน
เอามา
ว้าบ